เอาโอเคทุกคน มีอะไรจะคุยไหม คิวร้องเพลงประมาณกี่คิว
โอ้ยเดี๋ยวต้องขอคิวซ้อมคิวเรียนคิวซ้อมเต้นคิวอัด
มันต้องอัดทุกเพลงเลยนะ
ได้ครับ
อัดฟังดูก่อนว่ารอดไม่รอด
ค่ะ
เหนื่อยมากนะเต้นก็ยากนะ
ค่ะ
ไหนลองเต้นดิไหนยืนไหนลองเต้นดิ อ่ะร้องอะไรทำเพลงไม่ได้เต้นดิไหนหนูเต้นดิ อ่ะดูสเกลทุกคนกดตะกร้าหน่อยชำระเงินด้วยนะทุกคนนะ น้ำพริกปลาสลิดส่งฟรีนะวันนี้ ส่งฟรีนะเหลือ259เดี๋ยว TikTok ก็หาไม่พูดสินค้า <coughs> อ่ะ
นี่พร้อมเต้นแล้วด้วย
มา ไม่เต้นแบบลงไม่เต้นแบบ
เพลงอะไรคะ
แล้วแต่หนูจินตนาการในหัวดิ
ไม่เต้นแบบไหนนะครับ
หนู แล้วแต่ศิลปินมันต้องคิดเองบ้าง อ่ะ
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย
เต้นดีๆเยอะๆ
เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคียวเกี่ยวยา นึกไว้แล้วแล้วเชียว
อ่ะหยุดก่อนอ่ะยืนก่อนเวลาเต้นนะหนูไม่ต้องอายแล้วหนูไม่ต้องเขินแล้วหนูอ่ะ ใช้ศัพท์หยาบๆสักคำได้ไหม
ค่ะ
ดัดจริตเยอะๆ
ค่ะ
เออ เพราะว่าอย่างพี่ฟ้าเวลาเขาอยู่ปกติเขาปกติเวลาเขาเต้นปั๊บเขาจะใส่ความดัดจริตเข้าไปเช่นหนูทำนะหนึ่งต้องเยอะๆต้องแบบเยอะคือเยอะกว่ามนุษย์ เออแบบอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เอออย่างนี้ก็อย่างนี้ เออไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้เอ๊ะอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้
ค่ะ
เออไปให้สุด
เออมันต้องไปให้สุด กดตะกร้าไม่ นึกไว้
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย
มื อแรดๆหน่อย เร็วๆ
เต้นไม่ค่อยเป็นค่ะ
เอ้าไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปเรียน
แดนเซอร์สอนได้
เดี๋ยวเรา
ไหนลองเต้นดิ
โอ้ย
แย่แล้ว
เร็ว
ผมก็ได้แค่ท่า
ทุกคนกดตะกร้าก่อน
มาซ้อมมา
ผมก็ได้ท่าเมื่อคืนนี่แหละครับ
เอ้ยไม่เอาดีๆเอาดีๆเต้นดีๆเต้นดีๆเอาเพลงอะไรเพลงเต้นอะเพลงอะไร
ก็โอ้ยยากเลยคิดท่ายากเลยครับ
เออเอาเพลงเต้นอะเพลงอะไรดีอะ เพลงอะไรนะเพลงเต้น Someone Someday ไหมเฮ้ยให้เขาร้องพวกนี้บ้างก็ได้นะ
เออก็ดูเท่ๆ
อยากเป็น Someone
เออเออ
ปลอมตัวให้เขาเป็นเกาหลีเฮ้ยลืมไป ให้เขาร้องสากลคนละเพลง
อ่าได้
มาร์คไปเลยเพลงสากล
ค่ะค่ะ
แล้วให้ร้องเกาหลีด้วย
ว่า
ลืมไปอ่ะ
นี่คือเรียนหนัก
อ่ะงั้นนั่งไม่ต้องเต้น
ขอบคุณครับ
อุ้ยรอด <laughs> รอดแล้ว
ให้ร้องเกาหลีด้วยลืมไป
เดี๋ยวเราไปดูที่คอนเสิร์ตครับ
เออนั่นน่ะมั่วไปหมด ให้ร้องเพล
เพลงสากล
งสากล ร้องเพลงภาษาอังกฤษอ่ะ
ได้ครับ
เอาเพลงแบบเอาให้เพลงแบบจัดๆเลยอ่ะ เอาแต่พี่เอ๋เลือกเพลงที่ทรงเพลงที่ทุกคนร้องตามได้เลย
ค่ะค่ะ
อย่าไปเลือกเพลงแบบคนตามไม่ได้
แบบเพลงฮิต
Happy Birthday ร้องได้ทุกบ้าน
อ๋อจ้ะ
เออ เอาอย่างงั้นก็คืนบัตรแล้วรีบกลับบ้านกันเลยไป
<laughs>
รีบๆคืนบัตรกันเลยทุกคนกดตะกร้าหน่อยเร็วแล้วเดี๋ยวจะบอกขออีก 10,000แล้วเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมตกลงเราเปลี่ยนใจแล้วคุยไปคุยมาเนี่ย
ฮอใหญ่
เป็นฮอใหญ่นะ ประมาณกับ 4,000 คน
โอ้
เป็นฮอใหญ่เดี๋ยวจัดเต็มเลยแสงสีเสียงเอาให้สนั่นบ้านสนั่นเมืองเลย
แค่นึกก็ใจสั่นแล้ว
นึกแล้วใจสั่นไม่ใช่ขึ้นเวทีแล้วร้องผิดที่
ใช่
เขาเอาบัตรมาคืนที่เขาเคลี้ยงเลย
โอ้โหต้องได้ครับถึงวันจริงต้องได้ครับ
เร็วๆนี้ ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่า <coughs> น้องต้องทำใหม่หมดเลย เรียนเพลงใหม่ เรียนร้องเพลงต้องเรียนร้องเพลงจริงจัง
ค่ะ
จริงจังนะต้องเอาจริงๆแล้วก็คิวซ้อมต้องเยอะ ซ้อมกับวงสดด้วย
ค่ะ
แล้วก็อัดเสียงจริงหมด แล้วก็ซ้อมเต้นนี่อย่างน้อยเป็นสัปดาห์
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำนะ
น้อง
ไปหาคิว ต่อเนื่องมาเลยจันทร์ถึงศุกร์ที่ไม่ได้ใช้อะ
กันสุด
แล้วก็มาเลยเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็อดทนทรมานน่ะถ้ามาทิ้งอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้ววางคอร์สเลยอ่ะ
ค่ะ
จบ
ค่ะ
ได้ 75% ทันที ได้ 75% 9 วัน ที่เหลือก็ไปหยอดต่อ
เดี๋ยวเราจัดคิวกัน
ลืมไปลืมเพลงสากล ชอบร้องเพลงสากลของใครร้องได้ไหม ร้องเพลงอะไร
ผมเคยร้องเพลง
ทุกคนไม่กดตะกร้าเลย
พวก เลมีดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ไม่รู้มันจะพลิกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ list เพลงมาได้เลยครับเดี๋ยวไปหัดครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเคยมีไหมเคยมีแบบร้องโชว์ไหมเพลงสากล
ไม่เคยร้องโชว์ค่ะแต่ร้องเล่นฟังติดหูแล้วก็ร้องเล่นไป
ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยเร็วๆไม่มีใครโอนให้เลยอ่ะไม่รักเราแล้วคอนเสิร์ตพักก่อนไหมไม่มีตังค์นะ ไหนร้องเพลงสากลให้ฟังสักเพลงนี้เพลงอะไรนะยกเว้น Happy Birthday ร้องมา
อ้าว
เอา
เองร้องสิ
ก็เองก็บอกว่าจะร้องเพลงอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
แล้ว
ได้เดี๋ยวผมขอดูเนื้อกัน
รู้จักเพลง The One and Only ไหม
The One and Only ไม่รู้จักครับ
เพลงของพี่ฟ้า เอาเพลงสากลด้วย
ค่ะค่ะ
ร้องเพลงจีนเป็นไหม มันเป็นวาไรตี้นะถ้าเป็นคอนเสิร์ตมันต้องเอาให้ถึง
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้
ได้โอ้ยชอบเลย
ได้ด้วยเหรอ ร้องได้ด้วยเหรอ
ได้
เคยได้ยินเคยได้ยินครับ
คะอ๋อ
เฉพาะเซี่ยงไฮ้เราต้องแต่งเป็นจีนนะแต่หน้าเราจะเป็นแบบ จีนมณฑลไหนก็ไม่แน่ใจ
หนูชอบเพลงนั้นค่ะบอที่มันร้อง
เอาละเอาละหนูทำให้มากกว่านี้หน่อยถ้าทำแค่นี้พี่ตายแน่
อ๋อ อ๋ออ๋อพี่รู้ละมันดังใน TikTok
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะหนูเคยฝึกร้องอยู่ค่ะ
อืม อืม
อ๋อใช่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 
เออ
เออเออแต่พี่เรียกชื่อเพลงไม่ถูก
ใช่ใช่ใช่
ใช่หนูก็ไม่รู้จักชื่อ
ทุกคนชำระเงินให้หน่อยนะ ทุกคนไม่กดตะกร้าเลยอ่ะนอยมากเลยอ่ะบอกสิช่วยกดตะกร้า
แม่แม่ค่ะช่วยกดตะกร้าหน่อยนะคะบอสจะจัดคอนเสิร์ตให้หนูค่ะใครอยากดูนะคะกดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้า
อะไรก็ได้ไปกดเอา
ใช่ค่ะเลือกซื้อได้เลยค่ะน้ำพริกตาแดงน้ำพริกนางงามน้ำพริกปลาสลิดเราก็มีนะคะ
เออเห็นไหมล่ะ เนี่ยเก็บเงินไปทำคอนเสิร์ตเร็วๆเข้า ทุกคนเร็วๆอย่าช้า <coughs>
จริง
อย่างนี้ก็จบแล้วเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเราดูคิวกันว่าวันไหนซ้อมร้องซ้อมเต้น
ค่ะ
บัตรจะจำหน่ายเร็วๆนี้เลย เพราะว่ามันเดี๋ยวผมไม่อยู่ไปต่างประเทศคือเดี๋ยวว่าพี่จะไปต่างประเทศกันนาน ตั้งแต่วันที่3วันที่4ก็จะไม่อยู่กันแล้ว ก็จะไปอยู่ต่างประเทศกันประมาณ15วันนะ
อืมครับ
เนาะนานมาก
กลับมาก็ยุ่งมาก
กลับมาก็ยุ่งมากยาวไปถึงสิ้นเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมงานให้พร้อมเพราะฉะนั้นบัตรคอนเสิร์ต เราจะเปิดจำหน่ายได้น่าจะต้นเดือนเลย
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มปิดน่าจะเปิดจำหน่ายได้เร็วๆเลย <coughs> ถ้าเป็นพรุ่งนี้ได้ก็จะดี เพราะว่าเผื่อว่าน้องอยู่ เอาไหมทุกคน กลุ่มปิดนะครับ อาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยแต่ว่าเราจำหน่ายทางนี้ไม่ได้นะ เราต้องอีกอันนึงนะพูดไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าเอา ของแกรนด์ไทยแลนด์แล้วกันเนาะ ทุกคน อยู่ในแกรนด์ไทยแลนด์ เดี๋ยวจะนัดนะครับเดี๋ยวจะนัด
เอา
<laughs> เดี๋ยวจะนัดนะครับ อาจจะในแกรนด์ไทยแลนด์นะต้องไปจำหน่ายที่นู่นอันนะ ในช่องทางนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันมี ค่าธรรมเนียมอะไรเงี้ยมันไม่ไหว ตอนนี้ไปกดน้ำพริกก่อนไปทุกคนไปกดน้ำพริกก่อนเดี๋ยว TikTok เขาไม่รักเรา I love TikTok I love TikTok บอสต้องละลายพฤติกรรมน้องก่อนอ๋อผมมีคุณครูละลายเดี๋ยวจับไปให้ครู
ค่ะ
เดี๋ยวผมจับไปให้ครูแล้ว เขาจะต้องทำตามแล้วเขาจะไปเอง
ครับ
เขาจะไปเอง automatic เดี๋ยวจะมีคนดูแลเสื้อผ้าให้ใหม่หมด
ครับ
ตัดเสื้อผ้าให้ใหม่ตามโชว์แดนเซอร์ทรงผมหน้าทุกอย่างทำใหม่หมด ขอบัตรกลุ่มปิดพรุ่งนี้แล้วกันนะพรุ่งนี้มีงานกี่โมงนะ
พรุ่งนี้มี6 โมงมารับค่ะ
ตอนเย็น
ค่ะตอนเย็นแล้วก็ระหว่างนั้นก็ว่าง
โอเค อาจจะนะโหมันเหนื่อยทุกวันไม่ไหววะ <laughs> โอเค กลุ่มปิดอาจจะเร็วๆนี้เพราะเดี๋ยวน้องจะกลับแล้วจะได้ให้น้องมานั่งขายเอง อาจจะนัดเจอกันที่โรงแรมพรุ่งนี้ก็ได้
ค่ะ
ตอนเที่ยงๆเนาะ ทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ช่องทางนี้นะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะ ช่องทาง Miss Grand Thailand แล้วยังไงต่อพูดอะไรได้บ้าง โอเค <laughs> ช่องทาง Miss Grand Thailand นะฮะ ช่องทางไม่ใช่ช่องทางนี้นะ พรุ่งนี้ประมาณเที่ยง ช่องทาง Miss Grand Thailand นะ ทำให้เสร็จเลยแล้วก็พอต้นเดือนเงินเดือนออก อ๋อแต่แม่รวยมากไม่ต้องกินเงินเดือนแล้วล่ะก็จะเปิดขายบัตร ขายบัตรนี่ต้องไปจิ้มที่นั่งเอาเองด้วย <coughs> เพราะว่ามันมีซีททำระบบไว้ให้
ครับ
ก็คือเขาก็ไปเลือกเองว่าเขาจะนั่งตรงไหนเบอร์อะไร นะครับเดี๋ยวรอทำระบบแป๊บหนึ่งเพราะว่าต้องไปโหลดพี่เอเอาแผนเวทีของทั่วไปอะชาลอตก็ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
<coughs> เห็นไหมเอาเวทีแบบชาลอตให้เลยนะ เวทีประมาณ10 ล้านเลยอะ ดีไหม
ดีครับ
ว้าย มีไฟอย่างนี้เลยปุ้ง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  <laughs> ทุกคนกดตะกร้ากันเร็ว <coughs> โอเคได้แขกรับเชิญ2 คนแล้วนะ
ได้ครับพี่เจนนี่กับพี่ดิว
เย็นนี้ไปบอกพี่ดิวด้วยว่าบอสณวัฒน์บังคับมาแล้ว
ได้เลยครับ
ล็อกคิวนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ดิวจะไปเต้นหมอลำข้างบนนั้นเลย
9 ใช่ใช่ พี่ดิวเขามาดูหมอลำบ่อยนะตอนที่เราจัดหมอลำอ่ะ
ใช่
พี่ดิวร้องเพลงแนวไหนอะ
อันนี้ไม่เคยเห็นพี่ดิวร้องเดี๋ยววันนี้ไป
ใช่
เดี๋ยวไม่ไรเดี๋ยวให้
สืบมาให้ด้วยนะ
ได้เลยครับ
เนาะ
โปรดิวเซอร์โทรถาม
ครับ
ค่ะ
ถ้าร้องหมอลำก็น่ารักดีนะ
ค่ะ ล็อกคิวพี่ดิววันที่9เดือน11
บอกให้พี่ดิวใส่ทองเส้นละ100 บาทมาด้วย
มู ซู มู
ทุกคนกดตะกร้าสิพูดตั้งนานดูซิมีคนโอนเพิ่ม 3,000 พูดมาตั้งนานแล้วเนี่ย ใช่ใช่ใช่ฮะ ช่องนั้นนะครับผมพูดไม่ได้ตอนนี้ถ้าพูดเดี๋ยว TikTok ดุ ช่องนั้นล่ะครับ Miss Grand Thailand ครับ สีนั้นล่ะครับ สี blue <laughs> โอเคมีอะไรไหมพี่เอ๋
ไม่มีค่ะเดี๋ยวน้องมาคุยคิวกัน
เราอย่างนี้ถ้าวันที่9พี่เอ๋ต้องเข้าก่อสร้างประมาณเมื่อไหร่
ได้ครับ
ก็ เอต้องเข้าเซตไม่6ก็7แล้วน้องซ้อม8
ต้องซ้อมบนเวทีจริงอีกครั้งหนึ่งหลังจากซ้อมข้างนอกเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเคลียร์นะ ตั้งแต่ประมาณวันที่2เป็นต้นไปอ่ะ จนถึงวันที่10อ่ะ
ครับ
อยู่กรุงเทพยาวๆไม่กลับไม่ได้เลย
ได้ครับ ได้ครับ
น่าจะเป็นช่วงหนูปิดเทอมแหละ
ไม่พฤศจิกาเปิดแล้วสิ
เปิดยังพฤศจิกาเปิดยัง
พฤศจิกา
พฤศจิกาเปิดแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
เปิดแล้ว
น่าจะยังใกล้เปิด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
9 คอนเสิร์ต
ก็แสดง
9คอนเสิร์ตใช่
ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้มาอยู่บ้านแกนเลย
ค่ะ
จะได้ไม่ต้องไปเช่าโรงแรม
ค่ะ
พี่มีบ้านอีกหลังหนึ่งไม่มีใครอยู่ มีแอร์มีครัวมีที่นอนหลายห้องติดแอร์เย็นฉ่ำ
อืม
เออแล้วเดี๋ยวจะได้ให้ครูไปสอน
ใช่ไปที่บ้านเลย มีห้องแอร์ไปสอนที่บ้านเลยผู้ลากมากไม่มีใครเลยจะทำอะไรก็ทำกันได้เลย
ค่ะค่ะ
ไปสอนในบ้านเลย
ค่ะ
ออกกำลังกายนอกบ้านหน้าบ้านได้เลย ข้างนอกออกกำลังกายได้วิ่งจ็อกกิ้ง ขยายปอด
ได้เลยครับ
แต่สำคัญคือคนไม่ซื้อของผมเนี่ยช่วยบอกเลยดิ
แม่ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ
โอเค
ทุกออเดอร์เป็น
หมอแจ็คคือใครอ่ะ
หมอแจ๊คคือพี่นาราค่ะที่เขาทำเพลงให้หนูที่หนูร้องเมื่อคืนนี้ค่ะ
ที่คนที่ทำเพลงให้
เพลงใน YouTube อะค่ะ
เอาสองคนนี้ก่อนเอาสองคนก่อนเดี๋ยวมันเยอะไป กดตะกร้า
แม่ช่วยกดตะกร้าด้วยครับทุกยอดทุกออเดอร์เป็นส่วนช่วยในการจัดทำคอนเสิร์ตนี้ด้วยนะครับ
จัดคอนเสิร์ตค่ะทุกคน
เร็ว
แม่ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ
เร็ว อ่ะใครอยากได้หมอแจ็คกดตะกร้าให้ได้300,000ตอนนี้ดิหมอแจ็คหมอแจ็คเดี๋ยวพิมพ์ก่อน ด้วยความสัตย์จริงว่าไม่ค่อย ได้ดู
อืม
หมอแจ็ค หมอแจ็ค หมอแจ็คไทยบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คนมันรอจะมาตั้งอ๋อ โอเค โอเคถ้าไม่ได้ดูเที่ยวนี้ไว้รอเที่ยวหน้าก็ได้นะคนนี้เขาเลี้ยงแมวป่ะ
ใช่
ใช่ครับ
แมวที่ชื่อบักโส
โอเคนึกออกแล้วพอจำนี่ปั๊บนึกถึงแมว
<laughs>
บักโส ที่เขาแมวเป็นสกอตติชโฟลด์ไง ที่แมวก็เคยตายไปตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่บักโสนั่นแหละ ใช่ไหมบักโส
ใช่
ใครบ้าง
อ่ะลองดู เอาเร็วๆที่กดตะกร้าแล้วชำระถ้าจะเอาบักโส เอาแมวมาด้วย คนดู 9,000 คนขอคนละออเดอร์ได้ไหม แล้วเราจะลงแล้ว นี่กี่โมงแล้วไป
บ่ายโมงครึ่งครับ
เราจะลงแล้วเราจะลงแล้วมีอะไรอีกไหมคอนเสิร์ต สำคัญคือเดี๋ยวลงปั๊บไปคุยกับพี่เอ๋เรื่องคิว
คอนเสิร์ต
ค่ะ
เรื่อง contact เรื่องคิวเรื่องทุกอย่าง สำคัญ
ค่ะ
แล้วก็น้องอยู่นครสวรรค์เป็นหลักด้วยนะบอกไว้ก่อนค่าใช้จ่ายบานเบิก <coughs> ไปไปมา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 ไปไปเนี่ย อือหือแต่ว่าเดี๋ยวมายาวๆอ่ะพี่เอ๋พยายามหาคิวอยู่ยาวๆเนี่ยเด็กปิดเทอมอ่ะ
ก็ช่วงปิดเทอมเออใช่ช่วงปิดเทอม
มาอยู่บ้านเลยบ้านแกนนั่นแหละไม่มีคนอยู่บ้านที่พี่ฟ้า กับชาลอตไปขายของอ่ะที่ชอบไปใช้บ้านนั่นแหละ
ครับ
แต่หนูต้องรับผิดชอบเอาเองนะ
ค่ะ
เช่น บางทีไม่มีแม่บ้านทำอาหารให้กินก็ต้องทำกันเอง
อ๋อผมทำได้ครับ
บางทีแล้วก็ช่วยกวาดบ้านให้ด้วยนะเวลาสกปรก
ได้เลยครับ
เครื่องดูดฝุ่นก็มี แต่ว่า